สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ก็ว่าถามไปให้มันเหมิด
คันว่ามี77จังหวัดนี่ก็สิ77อำเภอล่ะเบิ่งทรง
เอา30พอบ่ต้องเอาฮอด77ดอก กะว่าไปยามบ้านละคนคนละบ้านละบ้านลูกหลานเขาก็สิฝากค่าน้ำมันรถมาเนาะ
สาธุ
ก็สิพูดละ500 500เดือนหนึ่งก็สิได้หลายบาทอยู่เด้
เนาะ ตะเวนยามแม่นบ่
ว้าย แม่น เดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาท20,000กว่าบาทนี่เอาแม่ แล้วก็ขาดข้าราชการบำนาญแต่พอยี่หลอดแล้วคือการไก่อีหลีวะ
ไม่
แต่ว่าหมอหมอดก็เฮ็ดไว้คือกันเด้นี่
หมดก็เฮ็ดได้ติ
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกัน
เอาหมด
เออ
ก็เคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่
ไอ้เว่าเรื่องหยังกันเนี่ย
เออน่ะไหลน้ำน้ำล้นน่ะ
เนี่ย
เอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเด้อครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเวลังเลใจ
อ่า
ครับมื้อนี้งานประเพณีบุญบั้งไฟ
อ่า
พี่น้องทั้งหนองแสนครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลครับการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมาฮอดแล้วก็อย่าโอเอลังเลใจสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ผู้ให้การสนับสนุนสบู่สมุนไพรอิงออนครับ
อืม โสมโอที
โสมโอที ครับผม สบู่สมุนไพรอิงออน ซื้อบัตร100 บาทเพิ่มเงินอีก100 บาทได้สบู่9ก้อน คุ้มเลย
โอ้ย
ปะโทใส่ถุงไพ่บุญติมา
เฮ้ยยกบูทมาเลยไป
ยกปูนมาโหลดไป <laughs> มอนอิงวันนี้ไม่ได้เอากระเป๋ากางเกงมาด้วยเหรอลูก
พ่อล่ะอยากได้พลังบุญ
ไปอยู่ใส่เมื่อคืนนี้
อยากได้พลังบุญใช่ไหม
ลดลดลด ทดสอบทดสอบเสียง
โอ้ย มันคือหอกระแจเข้าพยาบาลแต่โลโลโลวะเนี่ย ขออนุญาตเช็คลายดนตรี เอาพี่น้องอยู่ภายในบ้านได้ยินกระแสเสียงแล้วก็ ตรงมาสั่งสรรค์ความมวลสื่อกัน
ไดมอนด์ทิติไกรสวัสดีครับ เพิ่นเอิ้นอาจารย์แต่บ่มีปริญญาวุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียงป.4 ดีดพิณสามสายในความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่ผ้าป่าเพื่อได้จ้างวานสมไทยบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพิณเขายุง วอนอาป้าอาลุงซอยกันสืบต่อฮีตของ ต่อเป็นสามสาย เป็นลายลำเพลินลำลอง พ่อแม่พี่น้อง ม่วนกันงานบุญบ้านเฮา บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลอง สาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่น สุมพ่อห่างขอยาวลายสุดแสน ส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสื้อบางไฟ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวบ่ได้นั่งอยู่ใต้ฮ่ม ได้ยินเล่าจ่มว่าอยากแต่งงาน อ้ายอยากสิถามมีแฟนแล้วบ่
ส่งกันสิเฮียเขาส่ง
อ้าวฮันนี่ฟังเด้อ เอาฟังเสียงพิณยาว ยาวยาวยาว แต่งงานกับเขาผู้เฒ่าอยู่บ้าน ป่านนี้สองทาง ลมหนาวก็เหลือแก่เต็มหน้า ฟังเสียงนกกาเสียงแซวฮ้อง หน้าให้น้องก็ห่างไปนั้น ไปนั้นละฟังท่านหัวเขา ทั้งบอนเจ้าเก่า ทั้งเขาหางยี เกี่ยวตะปีสากรจะคำเบิดยำลำ ยำได้สิกำไปซอยดอก แขนมองท้องฟ้ามืดมนคำดาว ก็เริ่มคิดนำ เขาดอตากอยู่เต็มนา หากวันเด้อ อายแห่บุญผ้าป่า แล้วสิสวนยายสากับหมอแคนมา ขอพรซอยกัน
ห้อง ห้อง ห้อง
ของความใจแล้วล่ะครับ อันท่อนอันโอฮะโอฮะโอฮะโอ เป็นเสิร์งบั้งไฟครับ
มาเลยลูก มาเลย มาเลย มาเลยลูก ลูก ลูก ลูก
พ่อหลอด ลูก ลูก
ลูกพ่อมาด
เพิ่นเอิ้นอาจารย์แต่บ่มีปริญญา วุฒิการศึกษา ผมมันแค่เพียง ป.4 ดีดพิณสามสายด้วยความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่ ผ้าป่ามาได้จ้างบาน ซุ้มไทบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพิณเขายุง ก่อนอาป้าลุงซอยกันสืบต่อฮีตของ ต่อพิณสามสายเป็นลายลำเพลินลำลอง พ่อแม่พี่น้องม่วนกันงานบุญบ้านเฮา บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลอง สาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่น ซุ้มพ่อฮ้างขอยาวลายสุดแสดง ส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเซิ้งบั้งไฟ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวปานใดนั่งอยู่ใต้ฮ่ม ได้ยินเล่าจ่มว่าอยากแต่งงาน อ้ายอยากสิคานละไปเบิ่งไกลๆ แต่ไกลเอ้ยไกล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  เอาฮันนี่ฟังท่าฟังเสียงพิณยาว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  แก้มขาวๆ ผู้ข้าอยู่บ้านฝั่งนี้สองทาง นวลละนางก็เหลือแค่แต่หน้า ฟังเสียงนกกาแซ่แซวฮ้อง หน้าหัวทองก็หากไปนั้น ไปนั้นละพ้นสั้นหัวเก่า ทั้งป้อนเจ้าเก่าทั้งเขาไห เที่ยวทาพีสากรเด้อคำเบิดยำลำ นั่นแต่สิคำไปซอยน้อง แงนมองท้องฟ้ามืดมนคำราม ก็เริ่มคิดนำ เอาดอตากอยู่เต็มนา ถ้าก่อนเด้อ ถ้าอ้ายแห่บุญผ้าป่า แล้วสิชวนยายสากับหมอแคนมา ออกฟ้อนซอยกัน
เอาคลิป พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ